ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดี ถ้าตีนยังยืนบนพระสุธา จงอย่าเดินกลับหลัง อย่าหยุดยั้งกับศรัทธา ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดี ถ้าตีนยังยืนบนพระสุธา จงอย่าเดินกลับหลัง อย่าหยุดยั้งกับศรัทธา เอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟ ผลักดันให้มึงสู้ทางจะไกลแสนไกล อย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่าย ภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัย ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดี ถ้าตีน
ครับ ไปวิถีบ้านเฮาครับ มื้อนี้พามาเบิ่งสวนแตงโมลุงปลูกครับ เป็นงามดีครับ พามาเบิ่งครับ ให้ติดตามทางช่องวิถีบ้านเฮาครับ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้อง พามาเบิ่งสวนแตงโมครับ เบิ่งสวนแตงโมครับนี่ หน่วยกำลังงามครับ เบิ่งครับ โอ้ ใหญ่ครับ หลาย นี่ครับ เพิ่นกำลังเก็บแตงโมครับ ลุงกับป้าปลูก 10 ไร่ครับนี่ งานละประมาณ 5 ไร่ครับ แตงโมหลายครับ มาดูสวนแตงโมครับ โอ้ หน่วยหลายดี หน่วยใหญ่ครับ สวนแตงโมมีทุกไซส์ทุกพันธุ์ครับ ประมาณ 4-5 โลขึ้นครับ นี่หลายครับ แตงโม หน่วยต้นเต็มเช้า
เบิ่งครับ สวนแตงโมเพิ่น โอ้ หน่วยมันดกหลายครับ หน่วยใหญ่นำครับ ปลูกโดยบ่ต้องใส่น้ำ ฉีดแต่ฮอร์โมนเอา พอดีหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นก็ไถพรวนหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็จั่งหยอดเมล็ดครับ แล้วก็ฉีดฮอร์โมนเอาครับ โอ้ ดินมันซุ่มครับ งามครับ งาม ถึงเบิด 10 ไร่ครับ โอ้ครับ เพิ่นกำลัง
เช้าครับ เพิ่นกำลังเก็บแตงโมครับ
ป้ากับลุง
เบิ่งสวนครับ
เก็บไปแล้วรถปิกอัพหนึ่งครับ มื้อนี้เก็บรถไถหนึ่ง ได้มื้อละ 2-3 พัน
หลายครับ
ขายแต่ในบ้านครับ ก็ถือว่าโอเคครับ น่าปลูกครับ สำหรับผู้ใดสนใจครับ มาสอบถามข้อมูลได้ เพิ่นยินดีให้ข้อมูลเพิ่นว่านะครับ
ใหญ่แฮง
ดกของเพิ่นนี่เลยครับ
นี่ครับ เบิ่ง
นี่เพิ่นบอกว่า
โคโลเคเลครับ
ยังได้ก็หน่วยหนึ่งก็ 4-5 โลครับ โดยที่บ่ต้องเด็ดหน่วยเด็ดหยังครับ ถือว่าดกแฮง เกิดเท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับ
พาเบิ่งสวนแตงโม
บรรยากาศเช้าๆนะครับ พอดีผ่านมาเห็นลุงกำลังเก็บแตงโมก็เลยถือโอกาสนะครับ เข้ามาถ่ายสวนเพิ่นนะครับ เห็นบักแตงโมมันหน่วยใหญ่แล้วก็ดกหลายนะครับ ก็เลยมาหาความรู้กับเพิ่นครับ สอบถามเบิ่งวิธีการปลูก
หน่วยหลายของเพิ่นนี่ครับ
เฮ็ดจั่งใดแน่นะครับ พามาเบิ่งครับ โอ้ หน่วยใหญ่อีหลีครับ เบิ่ง
หน่วยใหญ่
หน่วยนี้ 4-5 โลได้ครับหน่วยนี้
ใหญ่ครับ นี่ครับ แนมขาวๆนี่ นี่ตัวแตงโมครับ นี่ครับ นี่กำลังงามครับหน่วย นี่ครับ หน่วยใหญ่ครับ <laughs> ถ่ายเบิ่งครับ ขอถ่ายก่อน <laughs> นี่ครับ ถ่าย ถ่าย ถ่ายครับ นี่ครับ หน่วยใหญ่ครับ ปลูกเบิดประมาณ 10 ไร่ครับ โอ้ หน่วยใหญ่ นี่ครับ แต่ละหน่วย 3-4 โล 5 โลก็มีครับ ไซส์ มีทุกไซส์ครับ งาม เพิ่นเริ่มเก็บ เก็บไปหลายรุ่นละ
บ้านหันหญ้าก็เกือบหมด พวกครูเตี้ยครูหยังมันแล่นเต็มที่เลย
แตงโมปลอดสารครับ ได้เวลาเก็บมื้อนี้
ลูกเอาไปปิกอัพหนึ่งไปกรุงเทพฯ รุ่นครูกอยล่ะเพื่อนเขา
อ๋อ ครับ